ทุกคนรู้สึกไหมครับว่าตอนนี้เราเหมือนอยู่ในยุคของ การ remaster การรีเมคอะไรต่างๆนานาหลายๆปีที่ผ่านมาเรามีเกมที่เรารักใช่ไหมเราติดใจเรารู้สึกว่าเราเฝ้ารอมันแล้วก็หลายๆครั้งพอมันเกิดภาคใหม่ภาคสองภาคสามมาบางทีเราก็ยังเรียกว่ายังยึดติดยังไม่ลืมเนาะในภาคแรกๆภาคเก่าอะไรเงี้ยมันก็จะมีผู้เล่นแบ่งออกเป็นสองฝ่ายนะฝ่ายหนึ่งก็อาจจะอยากได้ภาคใหม่อยากให้เนื้อเรื่องมันดำเนินไป อีกฝ่ายหนึ่งก็อยากจะได้ภาคเดิมๆที่มันเก่ามากแล้วเนี่ยให้มันเปลี่ยน Engine อัปเกรดขึ้นมาหรือที่เราเรียกกันว่า Remake หรือ Remaster ก็ตามเนี่ยทีนี้มันก็จะต้องพูดกันตรงๆว่ามันก็จะมีกระแสที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เกมส่วนมากเนี่ยไม่ทำมาหากินกันแล้วนะครับไม่ทำอะไรใหม่ๆกันแล้วก็จะสร้างของเดิมๆหยิบ ไอ พี ที่ดีอยู่แล้วขายได้อยู่แล้วเอามาขายเราปัดฝุ่นหน่อยเปลี่ยน Engine หน่อยซึ่งต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่ามันก็จะเป็นเกมที่ส่วนมากข้ามแพลตฟอร์มด้วยเช่นเป็น Engine ของเครื่องเก่า พี สาม แล้วกระโดด พี สี่ ก็ต้องเปลี่ยน Remake Remaster ขึ้นมาหรือกระโดด พี ห้า ก็ต้องรีขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งก็บางคนอาจจะถูกใจพอใจที่ได้เล่นเกมที่เรารักที่ใหม่ขึ้น ดีขึ้นหรือบางคนยอมเล่นซ้ำเลยเพราะเออภาพมันสวยขึ้นไว้มันเป็นเกมที่เราเคยประทับใจมาก่อน แต่ก็จะมีบางกลุ่มที่เขารู้สึกว่าเออทำไมค่ายเกมเขาไม่ทำอะไรใหม่ๆมาขายเรากันแล้วไม่คิดอะไรดีๆที่จะเป็นเกมใหม่ไปเลยหรือว่าอะไรใหม่ๆนะครับก็นานาจิตตังกันไปแต่วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของค่ายเกมเกมหนึ่งนะครับนั่นคือ Naughty Dog นะครับวันนี้มีประเด็นในเรื่องของการขายเกมแบบ Remake Remaster นี่แหละซึ่งจุดที่น่าสนใจคือ Naughty Dog เนี่ยครับเขาเป็นค่ายที่จริงๆในช่วงเวลาตั้งแต่มี The Last of Us ภาคแรกมาเนี่ยเขาออก เกมเนี่ยได้น้อยมากๆนะเพื่อนๆซึ่งต่างจากค่ายอื่นที่บางค่ายออกทุกปีบางค่ายออกปีเว้นปี Naughty Dog เนี่ยตั้งแต่ออก The Last of Us มาก็แทบจะแบบนับเกมที่ออกมาได้เลยนะแต่ปรากฏว่าคุณเชื่อไหมว่าเขาได้เอาซีรีส์หรือ ไอ พี ที่เขาขายดีของเขาอย่าง The Last of Us ทั้งภาคแรกและภาคสองนะครับ เอามาวนขายโดยประมาณภายในสิบปีเนี่ยถึงห้ารอบเลยทีเดียวนะครับแต่ก่อนอื่นเลยผมต้องขอสวัสดีปีใหม่ไทยกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับก็ขอทุกคนสนุกสนานกับวันสงกรานต์เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานปลอดภัยกันทุกคนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เลี่ยงไม่ได้ในวันสงกรานต์อย่างนี้คืออากาศที่ร้อนมากและอบอ้าวอับเหนอะหนะไปด้วยน้ำที่เล่นกันทั้งวี่ทั้งวันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งก็คือจุดซ่อนเร้นจุดอับของเรานั้นมันก็จะเหนอะหนะและน่ารำคาญรวมถึงสกปรกนะครับวันนี้พี่ไข่กรูมิ่งเนี่ยนอกจากคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณภาพของเขาเนี่ยเป็นเครื่องโกนขนน้องชายระดับพรีเมียมที่ดีมากๆมีวัสดุที่พรีเมียมและปลอดภัยกับผู้ใช้งานทุกๆคนนะครับเพราะมันช่วยทำให้คุณสนุกกับทุกช็อตในการเล่นน้ำวันสงกรานต์แบบสะอาดโล่งเนียนปลอดภัยไม่หงุดหงิดรำคาญในจุดซ่อนเร้นและวันนี้พี่ไข่กรูมิ่งมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆที่ต้อนรับวันสงกรานต์นะครับสำหรับวันที่สิบห้าที่จะถึงนี้นะครับเที่ยงคืนเป็นต้นไปพี่ไข่กรูมิ่งให้ราคาพิเศษเลยเหลือเพียงแค่เครื่องละ หนึ่ง พันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับ พิเศษแบบนี้แค่วันเดียวเพื่อต้อนรับวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยกับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ อย่าให้เรื่องเล็กๆเป็นอุปสรรคต่อความสนุกสนานในเทศกาลสงกรานต์ของทุกคนนะครับ สะดวกสะอาดปลอดภัยไม่มีขนกวนใจในวันสงกรานต์จิ้มที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ของปลอมของลอกเลียนแบบเยอะมากๆนะครับ เป็นความหวังดีจากพี่ไข่กรูมมิ่งครับผม จากที่เกริ่นกันมาผมก็เชื่อว่าจะต้องมีคนที่ถูกใจไม่ถูกใจกันมากมาย ในเรื่องของการที่มีเกม remaster ถ้าถามความความเห็นส่วนตัวผมนะ คือผมก็รู้สึกว่าบางเกม บางเกมเราก็อยากจะให้มันเป็น บางเกมเนี่ยมึงก็ทำบ่อยเกินนะครับ ซึ่งก็ต้องเข้าใจเขาด้วยว่าการ remake Remaster เนี่ยจริงๆ Remake มันทำยากกว่า Remaster นะ Remake ก็คือเอ่อเรียกว่าทำใหม่เลยทำ engine ใหม่ อาจจะเนื้อเรื่องเดิมก็ได้แต่ทุกอย่างคือทำใหม่หมดนะครับ มันก็ประหยัดเวลาแค่เรื่องของการทำบททำเนื้อเรื่องเท่านั้นเอง แต่ว่าตัวละครแล้วก็การเล่ามันมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเริ่มต้นใหม่เขียนกันใหม่ในกราฟิกที่ดีขึ้น แต่ Remaster เนี่ยมันเหมือนเป็นการเอาของเดิมนะเอาของเดิมแล้วมาปรับ เพราะฉะนั้นมันจะเหมือนคุณเล่นเกมเดิมเลย แต่แค่แบบคุณจะรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปนิดนึงสวยขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งก็แล้วแต่เกมแล้วแต่เทคนิคนะครับ ซึ่งก็ตรงนี้มันมีรายละเอียดเยอะกว่านี้ แต่ว่าเอาคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไว้ความเห็นส่วนตัวผม ผมรู้สึกว่าบางเกมมันก็ดี เราก็อยากได้เนาะอะไรที่อย่างเช่นแบบเกมที่ผมเล่นตั้งแต่สมัย Play หนึ่ง Play สองเงี้ย ถ้าพอมันทำออกมาเนี่ยมันก็เราก็ happy นะครับ แล้วก็คนขายก็ happy เพราะว่ามันทุนมันใช้น้อยกว่า มันใช้ทุนต่ำมากๆนะในการที่สร้างเกมเหล่านี้ขึ้นมานะครับ มันเรียกว่าง่ายกว่าการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่จาก ไอ พี ใหม่ๆอะแหละ แต่ว่าค่ายที่จะทำอะไรแบบนี้ส่วนมากก็จะเป็นค่ายที่อยู่มานานแล้วนะ มี ไอ พี เยอะแยะมากมายแล้วอย่าง Capcom เงี้ยทำบ่อยนะครับ เกมฝั่งทางญี่ปุ่นทำบ่อย Konami ก็กำลังจะมี Metal Gear Remaster ใช่ไหมมันก็จะเป็นค่ายที่เป็นเกมแบบเก่าแล้วเออ Square Enix เนี่ยก็ทำบ่อย เพราะว่าต้องยอมรับว่าจริงๆเกมเขาเป็นตำนานนะมันก็ขายได้เวลารีเมคอะไรออกมา แล้วก็เหมือน Final Fantasy หลังๆทำออกมาคนก็จะชอบบ้างไม่ชอบบ้าง ซึ่งมันเสียงแตก การที่เขาเลือก choice ในการหยิบ ไอ พี เก่าๆ มาเล่นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ play safe นะ ก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย ทีนี้ล่าสุดก็จะมี Final เก้า นะ มีแผนที่จะออกมารีเมคอะไรให้ดูเนี่ยแหละให้เล่นกันเนี่ยแหละ ซึ่งก็ผมก็ชอบนะ เพราะว่าผมเป็นแฟนภาค เก้า นะ Final Fantasy เนี่ยภาค เก้า คือที่หนึ่งของผมนะ เพราะผมมีความทรงจำร่วมเยอะ ส่วนภาคอื่นก็ไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่ว่ามันก็แค่เราไม่ได้มีความทรงจำร่วมเท่าไหร่อ่าอย่าง เจ็ดเนี่ยผมเด็กเกิน แปดเนี่ยก็จะเป็นวัยที่แบบเริ่มเล่นพอเป็นแต่มันก็ไม่ได้ทั้งหมดเพราะมันต้องอ่านเยอะมากใช่ไหมภาค เก้าเนี่ยผมอยู่ในวัยที่แบบพร้อมอ่านพร้อมเล่นแล้วมันก็เลย enjoy อะนะ มันก็จะเป็นช่วงเวลาแบบนี้ ซึ่ง ในวันนี้เนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องของตัวค่าย Naughty Dog นะครับ Naughty Dog เนี่ย ไอ พี ใหญ่ที่ผมพูดถึง Naughty Dog วันนี้หลายคนจริงๆก็จะรู้ว่ามันมีเกมในอดีตมาเยอะแยะมากมายนะ Crash Bandicoot นู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ว่าเราจะนึกถึงแต่ The Last of Us นะเพราะว่ามันเป็น ไอ พี ตำนานเลยเรียกว่าพลิกโฉมหน้าของสตูดิโอนี้ทำให้รู้จักกันไปทั่วโลกแล้วก็จนถึงทุกวันนี้จนมี Part ทู นะครับแล้วอนาคตก็จะมีเกมอ่า Intergalactic ออกมาอีกนะเป็นเรียกว่าการต่อยอดซึ่งก็จะเป็นยังไงตอบไม่ได้จริงๆยังไม่รู้อะไรเลยนะซึ่งเราก็จะเห็นอยู่แล้วแหละว่าเขาก็เน้นขายเรื่องของ ดี อี ไอ พอสมควรนะการดีไซน์ออกแบบตัวละครก็จะเป็นไปทางนั้นคือแม่งไม่ใช่ male fantasy อ่ะ <laughs> ก็จะเป็นแนวแบบที่เขาต้องการจะฉีกกันนะซึ่งเอาตรงนะผมเสียดายเสียดาย gameplay การสร้าง gameplay ของค่ายนี้นะเขาเขาเป็นสตูดิโอที่ทำเรื่อง gameplay ได้ดีมากนะแล้วก็การเล่าต้องบอกว่าแยกอย่างนี้การเล่าที่เป็น narrative ที่เป็นเส้นเรื่องอ่ะอาจจะไม่ชอบมีคนดราม่าไม่ชอบเยอะเพราะเรื่องของโจตายแอบบี้อะไรตรงนั้นถูกไหมแต่การเล่าในเรื่องของการที่ดึงอารมณ์ของคนให้ติดอย่างเช่นภาคแรกที่แบบเราอินกับความสัมพันธ์อะไรเงี้ยต้องชมว่าเขาทำได้ดีซึ่งมันก็เป็นที่บุคคลอีกมันเป็นที่บุคลากรบางท่านที่เขาสร้างผลงานเอาไว้และปัจจุบันเขาก็อาจจะไม่อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเสียดายเรื่องของ gameplay ที่เขาทำได้ดีนะในไม่ว่าจะอย่าง part ทูที่คนด่าเยอะก็ถูกชมเรื่อง gameplay เยอะมากและก็ Intergalactic เนี่ยผมว่า gameplay มันน่าจะสนุกอะดูจากอ่า setup แล้วเป็นแบบไซไฟแล้วก็มีกลิ่นความเชื่อศาสนาด้วยเพราะว่า Heretic Prophet นะมันก็จะมีเรื่องของกลิ่นกลิ่นศาสนาในดาวที่แปลกประหลาดอะไรเงี้ยผมว่า gameplay น่าจะสนุกแต่แค่เสียดายตรงที่พอมันมีเรื่องนโยบายอะไรพวกนี้เข้ามามันทำให้คนกังขาแล้วก็มีโอกาสที่จะถูกต่อต้านถูกแรงเสียดทานเยอะมากๆแทนที่จะได้รับยอดการเล่นแบบเต็มๆนึกภาพออกปะก็นั่นแหละก็จะเป็นสิ่งที่เขาเลือก way นี้แล้วก็โอเคก็รอดูกันไปว่าจะเป็นยังไงนะครับกลับมาที่เรื่องของการวนขายของ The Last of Us นะครับเขาบอกว่าด้วยการประกาศตัว The Last of Us Complete Edition จากทาง Sony และ Naughty Dog นะครับซึ่งเป็นการรวมผลงานยอดฮิตทั้งหมดของอ่า The Last of Us Part หนึ่ง และ Part สอง คือปัจจุบันมันมี Complete Edition นะครับคุณจะรู้ว่ามันมันรีเมคอะไรขายมาตั้งแต่ภาคแรกตอน พี สาม ใช่ไหมไล่มาเรื่อยๆแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีตัว Complete แล้วคือรวมเลยแพ็คคู่ไอ้เหี้ยนึกถึงภาพนึกภาพถึงสมัยก่อนที่เราซื้อแผ่นเพลงใช่ป่ะเราซื้อแผ่นเพลงเมื่อก่อนไม่ถ้าจะใครไม่ไม่สะดวกซื้อเต็มแม่งก็ต้องซื้อเถื่อนนะ เอ็ม พี สาม หรือไปโหลดเอา write ลงแผ่นไปฟังกันเองใน Walkman อะไรก็ว่าไปใช่ป่ะแล้วพอคุณซื้อแผ่นเพลงอัลบั้มเดี่ยว Body Slam อย่างงี้สมมติวันเวลาผ่านไปแม่งจะมี Body Slam อัลบั้มรวมรวมกับ Big Ass หรือมีบอดี้สแลมอัลบั้มรวมเฉพาะเพลงรักเพลงเศร้าโดยถูกลิขสิทธิ์อะไรอย่างงี้ออกมา <laughs> นึกออกปะมันก็จะเป็นอารมณ์นั้นน่ะคือคุณต้องเข้าใจว่าลิขสิทธิ์ของเขาอ่ะเขาจะวนขายกี่รอบก็ได้จริงๆมันก็มีทุกธุรกิจนะแต่แค่ในวิดีโอเกมเราเพิ่งจะเคยเห็นกันใช่ไหมแล้วเราก็จะรู้สึกว่า <laughs> ไอ้เหี้ยมึงเอามารวมขายทั้งที่จริงๆก็มันเป็นอะไรที่บางคนก็มีอยู่แล้วนะครับแต่ผมจะบอกงี้ให้ว่าบางเกมนะบางค่ายเกม ถ้าคุณเปิดดูใน Steam เกมที่มีภาคแรกมีภาคหนึ่งภาคสองภาคสามอะไรอย่างเงี้ยหลายๆเกมมันก็จะมีมัดรวมนะมีมัดรวมแล้วก็ขายลดราคาอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะนะใน Steam ลองไปกดดูได้ก็จะมีแต่ใน PlayStation น่ะเหมือนผมจะเพิ่งเห็นตัวเนี้ยจริงๆอาจจะมีเกมอื่นด้วยแต่ผมไม่เห็นแต่น่าจะมีน้อยซึ่งมันทำได้กับเกมที่มีภาคต่อเยอะๆแล้วเป็น ไอ พี ที่คนสนใจนะครับส่วนอันที่คนไม่สนใจมากก็ต้องแบบมัดรวมมาลดราคาเยอะๆหน่อยเพื่อเหมือนให้คุ้มๆอย่างล่าสุดมีไอ้ Mass Effect นะมันก็จะรวมแพ็ครวมแล้วก็ถูกลงประหยัดขึ้นอะไรเงี้ยก็เป็น choice เป็นทางเลือกไปจริงๆก็เขาก็ไม่ผิดหรอกที่จะทำแบบนี้แต่ว่าเขาแค่เป็นเหมือนค่ายที่คนกำลังจับตามองเพราะว่ามันผลมาจาก Intergalactic ไงแล้วก็ผลมาจากเอ่อ The Last of Us Part ทู ด้วยที่คนแบบรู้สึกว่าอีค่ายนี้มันเริ่มเรียกว่าคือมันเริ่มจากเป็นพระเอกอะแล้วคนมันเริ่มหันหลังให้เพราะว่ามีปัญหาตอน Part ทู แล้วพอมาเปิดตัว Intergalactic คนมันเริ่มรู้สึกเลยว่าไอเนี่ยแม่งเป็นตัวโกงนึกภาพออกปะจากพระเอกแล้วค่อยๆเปลี่ยนมาเรื่อยเป็นอีกด้านหนึ่งที่แฟนๆรู้สึก negative ไปแล้วนะสำหรับค่ายนี้ส่วนมากเพราะว่าเขาก็ทำอะไรที่เป็นอย่างนี้มาชื่อ Neil Druckmann มันก็กลายเป็นไอ้เหี้ยจะเป็นหนึ่งในทีมสร้างที่ทำให้เกมทำเกมที่คนรักอยู่ดีๆก็กลายเป็นชื่อของ director หลักที่คนรู้สึกแบบไม่ชอบมึงอะ woke อะไรออกมาให้ขายกูอีกอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรียกว่าเป็นแรงเสียดทานเป็น damage ที่เขาต้องเจออ่ะเพราะเขาก็เลือกเดิน way นี้ซึ่งผมรู้ดีนะว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วผู้สร้างระดับนี้เขารู้อยู่แล้วนะว่าว่ามันจะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นนะครับผมทีนี้เรามาดูกันว่าที่ผมบอกมาเนี่ยในรอบทศวรรษหรือประมาณช่วงสิบปีที่ผ่านมา The Last of Us หรือว่า Naughty Dog เนี่ยใช้ ไอ พี ของ The Last of Us เนี่ยซึ่งรวมหนึ่ง สองภาคหนึ่งและภาคสองผมถือว่าเป็น ไอ พี The Last of Us ทั้งคู่เนาะโอเคไหมเขาวนขายถึงห้ารอบซึ่งเชื่อเยอะมากนะมันไม่ค่อยจะมีเจอนะที่อยู่ในโลกวิดีโอเกมที่เรียกว่าเอา ไอ พี เดียวมาวนขายนะครับอธิบายตรงนี้ก่อนทุกคนอาจจะเถียงว่าเฮ้ยพี่ อาร์ อี ไง อาร์ อี อาร์ อี ตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามภาคสี่ภาคห้าภาคหกมาเนี่ยมันก็มีการเอ่อรีเมคนะปรับภาพนู่นนี่นั่นมาวนขายใน พี ซี มาขายใน พี ห้า อีกไอ้ตรงเนี้ยไม่นับเพราะว่า อาร์ อี แต่ละอันผมถือว่าคนละเกมนึกพอเข้าใจผมป่ะอย่าง อาร์ อี สาม ก็คือ อาร์ อี สาม Original และ อาร์ อี สาม ที่ออกมาล่าสุดก็คืออันล่าสุดซึ่งถ้าเขามีเวอร์ชัน พี สี่ พี ห้า อันนี้ถือว่าตัวเดียวกันแต่แค่มันสามารถเลือกเวอร์ชันได้ว่าว่าคุณจะเล่นอันไหนเข้าใจไหมมันไม่ได้ทำเฉพาะที่แบบมีการไปมีเขาเรียกว่าไม่ได้มีการ edit หรือการสร้าง remake remaster อะไรขึ้นมาใหม่นะครับมันถือว่าเป็นอันเดิมนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าไม่เข้าแต่ ใน The Last of Us เนี่ยมันคือ The Last of Us หนึ่ง สอง มันคือเหมือนเกมเดียวกัน คุณพอ get ปะแต่มันคือ สอง part มันคือต่อกันอะ มันถือเกมว่ามันถือว่าเป็นเกมเดียวกันโดยซีรีส์มัน ไม่รู้จะเข้าใจผมเปล่านะ แต่ผมตีความว่ามันคือเกมเดียวกันนะ หนึ่ง กับ สอง คือเกม The Last of Us แต่แค่มี สอง part นะครับ ทีนี้ใน The Last of Us ภาคแรกเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนปี สองพันสิบสาม ใช่ไหมตอนนั้นลงปลาย gen Play สาม แล้วก็สร้างสถานการณ์ฮือฮามากคือเกมโคตรดัง เสร็จแล้วหลังจากนั้นพอเกิดเครื่อง PlayStation สี่ ขึ้นมา เขาทำการ Remaster นะ Remaster แล้วก็ มาเปิดตัวในปี สองพันสิบสี่ ก็คืออันเอาตัวเดิมมาแหละมา Remaster Remaster คือเอาตัวเดิมมาแบบปรับให้มันเจ๋งขึ้นสวยขึ้น คมขึ้นอะไรแบบนี้ เพื่อมาขายใน Play สี่ นะครับ ซึ่งไม่แน่ใจตอนนั้นลูกค้าก็จะสามารถแบบเหมือนอัปเกรดได้อะไรแบบนี้หรือเปล่า ผมจำไม่ได้แล้วแม่งเก่ามาก ก็จะ สอง รอบแล้วถูกป่ะ ต่อมาก็จะเป็นการรีเมคแบบเต็มรูปแบบสำหรับ Play ห้า Remake เต็มรูปแบบก็คือเอา The Last of Us อันแรกอะแล้วเขาก็เปลี่ยนชื่อเป็น The Last of Us Part หนึ่ง แล้วก็รีเมคมาขายใน Play ห้า ตอนปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งก็น่าจะเป็นภาคล่าสุดละ ที่หลังจากนั้นก็เอามาลงรีเมคใส่ พี ซี ด้วย ซึ่งก็จริงๆก็เรียกว่า รีเมคลง พี ซี ก็ไม่ถูกแต่ว่า เออ มันก็บอกว่ามันรีเมคนะครับ ซึ่งรีเมคคืออะไรรีเมคก็คือการที่ต้องทำใหม่เลย เช่นสมมุติว่าผมมีเกม Rockman เกม Rockman ที่คุณเคยเคยเล่นก็จะเป็น Side Scrolling ถูกปะ ถ้าเอา Engine นั้น หยิบมาแล้วมาตกแต่งปรับเปลี่ยนเหมือนเรียกว่า Renovate อันนี้คือ Remaster แต่ว่าถ้าเอาอันนี้มาแค่เป็นแนวทาง แต่กูปั้นตัว Rockman ใหม่เลย สร้างด่านใหม่เขียนโค้ดใหม่อะไรเงี้ย ลง Engine ใหม่ Engine ที่สร้างก็คนละตัวกัน อะไรแบบนี้ อันนี้ก็คือ Remake ประมาณนี้นะ ถ้าใครมีความรู้ลึกๆเรื่องนี้อีกทีก็สามารถแชร์คอมเมนต์บอกกันได้ แต่เท่าที่ผมเข้าใจประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมี แล้วตอนนี้ทุกอย่างก็กลับมารวมกันในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็คือชุด Complete แบบที่ผมบอกจำได้ไหมโอเค เราลองมาดูของ The Last of Us Part ทู บ้าง Part ทู ก็คือตอนแรกก็คือตอนที่เปิดขาย ตัวธรรมดาตัวแรกนะครับ ซึ่งมันคือปี สองพันยี่สิบ อยู่ใน Play สี่ นะครับใน Part ทู นะ ซึ่งน่าจะปลาย gen เหมือนกันเท่าที่จำได้นะ ตอนนั้นมันใกล้จะออก Play ห้า แล้ว แล้วพอออก Play ห้า สิ่งแรกที่เขาต้องสิ่งที่เขาต้องทำแน่คืออะไรครับ Remaster นะครับ Remaster ซึ่งถ้าเขาไม่ Remaster เขาเอาตัวเดิมเลย แต่ขายใน Play ห้า เนี่ย ก็จะไม่เรียกว่า Remaster แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวเดิมนะครับ มันมีการปรับกราฟิก ปรับ frame rate ปรับอะไรก็ตามให้มันเข้ากับ Play ห้า ก็จะกลายเป็นตัว Remaster ในปี สองพันยี่สิบสี่ และหลังจากนั้นก็มีการมาขายใน พี ซี ก็คือเอ่อช่วงที่ผ่านมา ในปีนี้นะครับผม แล้วก็มาเป็นรวมชุด Complete กับเอ่อ The Last of Us อันแรก รวมๆเนี่ยแม่งคือถ้าถ้าแยกสอง สองไฟล์สองภาคเนี่ยก็คือน่าจะมีเกือบเป็น สิบ รอบ แต่ว่าถ้ารวมกันแบบที่ผมบอกก็น่าจะต้องมี สี่ห้า รอบ ซึ่งวนหลายรอบมาก มันเป็นการมันเป็นการรีมันเป็นการ remaster เพื่อกระโดดข้ามข้ามเครื่องด้วยอ่ะจาก พี เอส สาม มา พี เอส สี่ พี เอส สี่ มา พี เอส ห้า จาก พี เอส ห้า มาเป็นคอม แล้วก็ถ้าเป็นภาคสอง part สองให้เป็น พี เอส สี่ มา ห้า ห้า ไปคอมพิวเตอร์ และเอาทั้ง สอง อันมารวมแพ็กกันขายอีกรอบหนึ่ง เขาเรียกว่าเป็นการ resale ที่เรียกว่าบ่อยมากสำหรับ Naughty Dog อันนี้ต้องบอกว่าแม่งอัจฉริยะมากนะ เพราะว่าคือมึงทำเกมรอบเดียวอะแล้วก็โอเคผมรู้ว่า remaster remake ก็ต้องทำงานนะ ก็ต้องมีทีมงานมาทำแต่ว่าแม่งง่ายกว่าทำเกมใหม่แน่นอน แล้วเขาก็เอาทีมงานที่ทำหัวกะทิอะไปสร้างไอ Intergalactic ไง <laughs> นึกออกปะแล้วแถมอะไร ระหว่างนี้ไม่มีเกมใช่ไหม แต่มีรายได้ไอ้เหี้ยขายได้เรื่อยๆ ก็ถือว่ายอดขายดีอยู่นะ อย่าง Part ทู ในคอมพิวเตอร์เห็นว่า Optimize ดีแล้วมีผู้เล่นเยอะอยู่นะครับ คือไม่ได้เยอะมากแบบเป็นล้านอะไรเงี้ย แต่ว่าก็น่าจะขายได้อยู่เท่าที่เห็นนะ ก็ต้องบอกว่าใครที่แบบไม่ได้สนเรื่องเรื่องเรื่องอะไรอะอยากจะไปเล่นเอามันแม่งมันอยู่แล้วนะ มันเป็นเกม Survival โลกล่มสลายที่ยิงกับผีกับคนได้ระบบแม่งมันอยู่แล้วนะครับ มีการ craft ของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ซึ่ง มันหาได้ยากในช่วงปัจจุบันนี้ในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมามีน้อยมากๆนะครับ รวมถึงเนื้อเรื่องที่เขา set up ไว้ดีมากในภาคแรก แล้วก็นั่นแหละ มันเลยเป็นชนวนของการผิดใจอะไรกันต่างๆนานา ซึ่งชุด Complete ล่าสุดถ้าใครอยากจะซื้อเล่น แล้วแบบไม่มีเลย ก็คงจะคุ้มอ่ะเพราะมึงได้ สอง ภาคเลยถูกปะแม่ง สามพัน กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงด้วยนะ เหมือนเขาจะขายถ้าอัน Part ทู แยกเนี่ยแค่พันกว่าบาทเองนะครับ ในคอมพิวเตอร์นะ และกราฟิกก็ระดับคอมพิวเตอร์เออถ้าคุณจะไม่ได้ซื้อใน Play ห้า อะไรแบบนี้ และที่สำคัญขาดไม่ได้คือคุณจะได้ชุดเสื้อพิเศษก็คือมันเป็นเสื้อที่ไอตัวน้องจอแดนใน Intergalactic ใส่อะ ให้เอลลี่ใส่ด้วยนะ ผมไม่แน่ใจคนที่ใส่คือเอลลี่หรือแอบบี้นะเออแต่ว่ามีการขาย skin ข้ามเกมด้วย เกมจริงยังไม่ออกแต่เอา skin ไปขายก่อน อันนี้ผมยังลุ้นเลยว่าเฮ้ยมันจะมี Limited Edition ที่แบบว่า เปลี่ยนเอลลี่เป็นหัวโล้นไหมวะ <laughs> หรือเปลี่ยนแอบบี้เป็นหัวโล้นอะไรเงี้ยเออน่าจะเจ๋งอยู่แต่ซึ่ง ถึงมึงไม่ทำมา เดี๋ยวชาว mod มันก็ทำให้นะครับ เรื่องพวกนี้ไม่ต้องกลัว ก็ประมาณนี้นะสำหรับเรื่องราวของการ resale ขาย ไอ พี เกมของตัวเองได้แบบชาญฉลาด อันนี้ผมชมจริงนะเว้ย วันนี้ผมพูดคนชอบนึกว่าเฮ้ยผมมาจิกกัดมาด่าอะไรผมไม่ได้ด่านะ อันนี้คือชมในความ genius จริงๆนะ คือแม่งไม่ได้ออกเกมใหม่มาก แต่ว่าก็มีของมาวนขายเรื่อยๆไอ้เหี้ยแล้วก็เดี๋ยวน่าจะปีนี้เขาต้องออก Intergalactic ตามแผนคือเหมือนจะปีนี้นะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า จะเลื่อนหรืออะไรหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการที่เราได้เห็นเกมของ Naughty Dog ขายตลอดเวลาเลย แต่เป็น ไอ พี เดิมๆ วน Remake Remaster อะไรกันอยู่อย่างนี้นะครับ ส่วนเรื่อง Remake Remaster เนี่ย ใครมีความเห็นอะไรตรงนี้ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้ จริงๆ คลิปวันนี้ผมจะพูดเรื่อง ผมรู้สึกว่ายุคสมัยนี้มันเป็นยุคของการ Remake Remaster อะไรแบบเนี้ยอะไรๆก็หยิบของเก่ามาทำหยิบของเก่ามาขาย ซึ่งมันก็จะมีสอง way ที่แบบบางคนชอบบางคนไม่ชอบมีดราม่าบางคนก็ เฉยๆ หรืออะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเฮ้ยพอดีมันมีเรื่องของประเด็นตัว The Last of Us Complete Edition ออกมาด้วยพอดีแล้วก็เออหยิบมามัดรวมกันนะครับ ซึ่งจริงๆเนื้อหาที่ผมเตรียมไว้สำหรับไอ้เรื่อง Remake Remaster อะไรเงี้ยมันเยอะกว่านี้นะ มันจะมีเรื่องของความรู้สึกด้วยของคนที่เล่น แล้วก็ความรู้สึกของการที่เรารู้สึกว่าเกมที่เรารักมันกลายเป็นเหมือนเป็นตัวประกันในการทำเงิน วิธีง่ายสุดคือเขาก็เอาของที่คุณรัก นึกออกไหมอย่าง คุณชอบ Jill Valentine เขาก็รู้เขาก็รู้ว่าภาคสามขายดีเขาก็เอาภาคสามมารีแล้วภาคสามรีเป็นไงพอมีปัญหาเจ๊งเนี่ยมันก็เกิดเป็นดราม่ามันก็มีความเสี่ยงนะเว้ยในการที่จะเอามาทำใหม่อะไรเงี้ยแต่ถามว่าขายได้ไหมมันขายได้อยู่แล้วเพราะว่ากว่าคนจะเข้าใจเล่นไปจนถึงจุดที่ไม่ชอบอะไรเงี้ยยอดขายมันรันไปแล้วนะอืมประมาณนี้ก็แล้วแล้วผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเออ Final เก้าผมแม่งจะรีเมคออกมาจริงๆนะแล้วก็ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนเนื้อเรื่องอะไรมันนะจริงๆคือการรีเมคอ่ะมันก็มีได้ปรับเปลี่ยนฉีกเล่าเล่าบางจุดที่เกมเวอร์ชันเก่าไม่มีอะไรเงี้ยได้นะแต่ว่าไม่อยากให้ทำมากนะอยากให้คงความ original ไว้แล้วก็เพิ่มระบบอะไรให้มันดีขึ้นซึ่งก็หวังว่า Final เก้าถ้าทำออกมาใหม่ก็น่าจะเป็นอะไรที่ขอว่า Square Enix จะทำให้ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยสำหรับพี่ไข่ Grooming นะครับอุปกรณ์ดีๆที่จะตอบโจทย์ดูแลคุณในช่วงเวลาสงกรานต์ที่คุณจะต้องเปียกปอนเหนอะหนะในช่วงเทศกาลสาดน้ำกันแบบนี้ด้วยวัสดุพรีเมียมและใบมีดจากเทคโนโลยี SafeTech ทำให้คุณไม่เจ็บไม่บาดไม่คันไม่ขึ้นเป็นตอนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับเครื่องโกนขนน้องชายพี่ไข่ Grooming นะครับมีโปรโมชั่นดีๆในวันที่สิบห้าตั้งแต่เที่ยงคืนเลยนะครับลดราคาเหลือเพียงเครื่องละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างเท่านั้นนะเพราะว่าตอนนี้ของปลอมของลอกเลียนแบบระบาดมากๆนะครับด้วยความหวังดีจากพี่ไข่ Grooming นะจ๊ะสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับอย่าลืมดูแลคนที่คุณรักและก็รักษาสุขภาพกันมากๆด้วยนะครับขอให้ปีใหม่ไทยปีนี้ทุกคนสมหวังดังปรารถนากันทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับเดินทางถึงบ้านด้วยสวัสดิภาพและกลับมาทำงานกันอย่าง full energy ทุกๆคนนะครับผมสนับสนุนกันง่ายๆโดยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ๊กกิ้งกิ้งทางด้านล่างนี้นะครับผมและพบกันใหม่ใน TALK CONTROL อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ผมตอง TALK CONTROL ก็ต้องขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ
ใครที่อยากสนับสนุนช่องพ่อและเข้ามาเป็นครอบครัว TALK CONTROL กดสมัครสมาชิกกันได้เลย คุณได้รับไอเทมอาวุธสุดเท่หลังชื่อ ได้ดูวิดีโอก่อนใคร และเป็นผู้สนับสนุนการอัปเดตข่าวสารใหม่ในวงการเกม เข้ามาร่วมฝ่ายต่อต้านรักในวิดีโอเกมไม่เอาการยัดเยียดไม่เอาการเมือง TALK CONTROL ยินดีต้อนรับค่ะ